ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Anime Adventure นั่นเองนะครับผมก็ตาที่แล้วก็คลิปที่แล้วนะครับที่เป็น Anime Adventure นะครับผมก็ได้มีอะตอมกับมนมาเล่นด้วยนะครับแต่ตานี้นะครับผมจะเล่นเดี่ยวนะครับอันนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นเลยนะครับเนี่ยผมไปสุ่มมาไว้ทุกคนผมได้มิสติกเว้ยนี่ตัวนี้ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละผมลืมไปแล้วใน7 บาททุกคน ไหนเราไปลองเลยเนี่ยเว็บแรกผมยังกากอยู่เลยผมยังอยู่แค่นี้อยู่เลย คนเหนือเข้าไปอะไรแล้ววะโอ้ยเป็นร้อยละ อ๋อ อันนี้ผมก็จะเอาตัวใหม่มาลองด้วยนะทุกคนนะ ผมก็อยากรู้ว่ามันจะโหดแค่ไหน damage 200เลยนะทุกคนนะผมว่ามันแรงอยู่นะเพราะปกติ damage แค่20เองมั้ง ตัวที่ผมได้แต่ละตัว damage แค่20อะมันเบามากเลยอะทุกคน รอไป ทำไมมันช้าจังเลย มีผมคนเดียวนะครับที่ลงนะครับ ลงสูงสุดได้4คนมีผมคนเดียวที่ลงนะครับผมย้ำนะมีผมคนเดียวที่ลงนะทุกคนนะ แล้วก็ไม่มีใครอีกเลยนะในเซิร์ฟก็ไม่มีเพื่อนผมนะทุกคนนะ ครั้งนี้ผมจะลงแบบเดี่ยวๆดูว่าจะรอดไหมนะ จะรอดหรือจะร่วงมาดูกันดีกว่ามา ผมตอนนี้ผมก็ได้ตัวตังมาด้วยนะครับผมเป็น อะไรวะก็สปีดใช่ก็สปีด ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอะไม่รู้มันชื่ออะไรนะ น่าจะก็สปีดอะทุกคน นี่ตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเวล2เนี่ยทุกคน โอเคเริ่มเลย วางก็สปีดได้ไหมไม่วางโจทาโร่ก่อน เฮ้ย แบกต้นเกม แล้วค่อยขายทิ้ง <laughs> ลังแกโจโจทาโร่ ถ้าหลายคนเคยเล่นแบบนี้นะครับ ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะว่าแต่ละตัวที่ผมเอามาเนี่ยมันดีหรือเปล่านะทุกคนบางทีผมก็ไม่รู้นะทุกคนว่ามันดีหรือเปล่าผมก็ ซื้อมางั้นๆน่ะแบบไม่ดิ สุ่มมาแล้วมันได้อะไรเงี้ยทุกคนผมก็เลย สุ่มมาแล้วมันได้ผมก็ไม่รู้มันดีหรือเปล่าผมไม่รู้นะว่าโจทาโร่กับ ตัวอื่นมันดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย คนก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไหนลองตัวใหม่สิว้าว ขายโจทาโร่ทิ้งเลย ไหนดู skill หน่อยสิ ปาขวดเหล้า อัพได้ไหม อัพได้อยู่ เคลียร์ตังพอพอดี โอเค วงกว้างขึ้น AOE วางไป ก็สปีด ผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะก็สปีดนะโห damage 300 400แรงแรงแรง อัพก็สปีดซะหน่อยนี่มีโรงงานละ โคตรตึงอะ อ่าฮะ ต่อไปก็ไหนดูซิตังค์ไม่พอแล้วรอก่อนรอเว็บต่อไปก่อนนะทุกคนนะ โอ้ตังค์1,000เยอะเยอะเยอะโอเค ตัวนี้นะครับทุกคนเนี่ยผมไปได้ อะไรวะที่มันทำให้มันเป็นรูป เนี่ยพระจันทร์แบบนี้ได้ทุกคนผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะผมก็อัพไปเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวผมได้ตัวนี้ผมอยากจะอัพไอ้รูปพระจันทร์ให้ตัวนี้เลยอ่ะเนี่ย <laughs> ร่างสุดท้ายมันจะเป็นยิ่งไร ดูดิตีแรงมาก5 วิเอง โอ เค จุ๊บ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  โอเค แล้วก็ ยังไงล่ะอัพไปเรื่อยๆนะทุกคนนะผมจะได้ดู skill แล้วก็รีวิว skill ไปในตัวด้วยนะทุกคนนะ ทำไมผมไม่วาง God Speed หลายๆตัววะ วางไปอีกตัวหนึ่ง เป็น ถ้ารวมตังค์กันเป็นเท่าไหร่ 2,000 กว่าๆเลยแหละทุกคนนะก็ถือว่าเยอะนะทุกคนนะอุ้ยตังค์ 6,000 ละอัพสิ ทำไมมันไม่มีท่าอื่นเลยเหรอตัวนี้ ทำไมมันไม่มีท่าอื่นอ่ะทุกคนมันมีแค่นี้เหรอทุกคน มีใครเคยเล่นตัวนี้ไหมทุกคนแล้วแบบ มีท่าอื่นอีกไหมอ่ะ มีใครเคยได้ตัวนี้ไหม ดูดิ พี่ลุง โห ตัวแบกเลยนะ ที่ผมจำไม่ผิดนะ เหมือนว่าตอนเช้าเนี่ยเขาจะเป็น กล้ามใหญ่ๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเป็นร่างนี้ใช่ไหมทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ไหม ในเรื่องอะ ถ้าเป็นตอนเช้าอ่ะเขาจะเป็นตัวที่ กล้ามใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากเลยใน1 ใน 7 บาปใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเป็นร่างนี้เป็นร่างเด็กเสิร์ฟใช่ไหมทุกคน น่าจะใช่แหละถ้าที่ผมจำได้ โหดูดิ โหดู damage เป็นพันแล้วอะ ไม่วางไม่วาง no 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 โอเค ขาดตังค์อีก600เอง รีวิวตัวนี้เป็นในตัวด้วยก็ความที่ได้ตัวใหม่มาทุกคนนะ ก็ ลองเอามาเล่นแล้วก็เอามารีวิวในตัวเลยแล้วกันนะครับผม ผมว่า map นี้มันคล้ายๆกับ All Star นะครับท่านผู้ชมโอ้ max แล้วอะ แต่ไม่เป็นไรแต่ผมว่า map นี้คล้ายๆกับ All Star นะครับท่านผู้ชม ซึ่งเขาวางตัวแล้วก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้มันจะสวยกว่านิดนึงมันจะสวยกว่ามันจะสวยกว่า แล้วเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำ ออกมาได้ค่อนข้างใช้ได้นะทุกคนนะ แต่ผมว่า All Star ก็ยัง ดีกว่าเหมือนเดิมนะทุกคนผม All Star ยังดีกว่า ส่วน God Speed ก็ทำเงินได้เยอะอยู่นะ max แล้ว ได้ 2,500 ก็เยอะนะทุกคนสำหรับการอัพตัว เยอะมากละ โห ก็ปาไปเรื่อยๆทุกคนเอาล่ะได้เวลาเปลี่ยนตัวกันแล้วนะครับผมตัวนี้ตันไปแล้วนะครับก็มีแต่ปลาขวดนี่แหละทุกคน ต่อไปคือตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมได้มาเหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่ผมสุ่มแล้วมันเป็น Legendary นะครับอันนี้มันไม่ใช่ Mythic เนาะ ด้วยความปลอดภัยของผมผมจะวางตัวนี้ไว้ตรงนี้ด้วยเผื่อว่ามีมอนหลุดมา โอเค อันนี้ตัวนี้นะครับตอนแรกเนี่ยเป็นตัวแบกของผมนะทุกคนนะถึงมันจะยิงช้าไปนิดนึงก็เถอะ โอเคเปลี่ยน skill ละนี่โคตรเท่ แต่ก็ใช้ได้นะทุกคนนะเนี่ย มันเป็นแบบ รูปดวงจันทร์ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมตรงเมาส์ผมอะ ผมก็อยากรู้นะว่า มันช่วยอะไรมันเหมือนแบบทำให้เท่ขึ้นอย่างเงี้ย <laughs> มันทำให้เท่ขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ damage 300แล้วนะทุกคนก็ถือว่า ใช้ได้นะแต่ไม่เท่าตัวนี้ตัวนี้ damage 1,000 กว่าเลยนะอัพขั้นสุดท้าย ตอนนี้ก็รอตังค์ไปทุกคนก็ speed เมื่อไหร่จะผลิตตังค์มา <laughs> ผลิตออกมา เอาเงินจากที่แก สร้างโรงงานช็อกโกแลต มาให้ฉัน อ่าฮะรอก่อน เมื่อไหร่จะไป wave ถัดไปเนี่ยเอาตัวอะไรมาช่วยดีไหม นี่ wave ถัดไปแล้ว ไหนดูสิ skill ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนไป เอาแหละ ไปลงทุนกับ God Speed ดีกว่า <sighs> ลงทุนกับ God Speed ดีกว่า max 2ตัวแล้วนะ ตอนนี้แปลว่าผมได้เงินทีละ 5,000 นะทุกคนนะ จะไม่ต้องห่วงมีพี่เบรกเราอยู่ตรงนี้ อ๋อรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเราแบบ ปล่อยพลังออกไปเนี่ยก็จะตายเลยนะทุกคนแต่ว่า ผมเห็นอะบางครั้งอะพอเราปล่อยพลังเสร็จอะมันถึงจะตายนะบางครั้งอะ <laughs> เวลาผมเห็นอะ ปล่อยพลังเสร็จแล้วมันค่อยตายอะไรเงี้ยทุกคน ปิ้ว แล้วก็ wave มันก็15 wave นะครับ ก็เหมือนกับ All Star เลยนะครับผม ก็เราจะได้รีวิวตัวไปด้วยนะครับผมด้วยความที่เรามี God Speed นะเราก็เลยสามารถเอามารีวิวตัวได้อย่าง ง่ายๆเลยนะครับ โอ้ผมยังอ่านขั้นต่อไปไม่ได้เลยอะ เอาไงดีนะ ขายทิ้งไปเลยแล้วกัน ก็ speed เกคงต้องเป็นอาหารให้ฉันแล้วแหละ โอเค แปะอุ้ย max ละ skill เป็นยังไงโอ้ damage 600เองอะ ปิ้ว เฮ้ยนี่ตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย โอเค นี่บอสเหรออ๋อไม่ใช่บอสอยู่ตรงนี้ ไม่มันเสกมอนออกมาได้อะอะไรครับเนี่ย จะตีตายไหมเนี่ยวันนี้ต้องเอานี่มาละ ต้องเอาพี่ลุงตัวตึงมาช่วย ต้องเอาพี่ลุงมาช่วย มันไม่ไหว เอ้ยยะ นี่โอเคตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะทุกคนนะ damage 600ก็ โอเคนะครับผมมันก็ พอได้นะครับแต่ตัวนี้ damage เป็นพันเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ legendary นะครับถือว่าเป็น ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่สำหรับผม ไม่สิมันก็ดีมากเลยแหละแต่ว่าตัว mythic ดีกว่านะทุกคนนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเพิ่งสุ่มได้สดๆร้อนๆเลยนะทุกคนนะ ตัวเนี้ย แล้วผมก็ไม่เคยเอามาทดลองด้วยอันนี้ผมก็ ดู skill พร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะเนี่ยโห เพราะปกติผมจะเอาไปเล่นก่อนนะครับแล้วผมค่อยเอามาอัดคลิปครับ เอ้ยไม่ Return to lobby แล้วกันเนาะ นี่นะทุกคน ผมมีโจทาโร่มีอะไรด้วยนะครับผมก็ไม่รู้นะว่ามันดีหรือเปล่าอ่ะใครที่รู้ว่า ตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูตอน จะจบคลิปนะครับผมว่าผมมีตัวอะไรมั่งนะครับผม แต่ต้องรอสักนิดนึงโอเค ผมอยากรู้นะครับว่า ตัวไหนมันดีนะครับผมจะได้เอามาเล่นนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันดีมั่งอ่ะแต่ทุกคนก็ช่วยบอกผมด้วยละกันนะ โอเครอสักครู่ ตัวไหนมันดีกว่าโจทาโร่ตัวไหนมันดีกว่าก็สปีดก็บอกผมด้วยเฮ้ยออกสิ อะไรเนี่ยอ๋อ no no ไม่ได้ แป๊บหนึ่งทุกคน โอเคเข้าใหม่ก่อน SPD นะAnime Adventure Anime Adventure นะครับมันก็เป็นหนึ่งในอนิเมะที่เป็นหนึ่งในแมปที่สนุกนะครับ อันนี้คือแต่ละตัวที่ผมมีนะทุกคนนะก็มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเลยมีแต่เกลือทุกคน ผมก็ไม่รู้นะตัวไหนดีกว่า มีเซนนิสึด้วย ผมว่าโจทาโร่ดีสุดเลยนะเพราะว่ามัน damage เยอะ25เลยอะ เอาล่ะทุกคน ถ้า มีใครรู้นะครับว่าตัวไหนมันดีกว่าโจทาโร่หรือว่า อะไรเงี้ย ก็บอกผมได้นะครับทุกคนโอเคแหละทุกคน ตอนนี้ผมจะไปสุ่มซะหน่อยนะครับเพชรพอ500พอดี ทุกคนอวยพรให้ผมได้ตัวดีๆด้วยนะทุกคนนะเผื่อว่าถ้าผมได้ mythic ผมอาจจะลงต่อแล้วก็เอามารีวิวต่อนะทุกคนนะกดไปสิฟุ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เกลือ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 อีกแล้วเกลือค่ะเกลือเกลือเกลือไม่ต้องหวังอะไรมากเกลือเกลือ เกลือหมดเลยทุกคนโอเคนะทุกคนด้วยความที่เราได้เกลือหมดเลยนะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ